ชอบทั้งประเทศนักร้องไรอันคนชอบทั้งประเทศแต่ทำไมหวยอั้นนี่คนไม่ชอบ ผมก็เหมือนกัน ไม่เป็นไรครับหวยอั้นให้มันอั้นไปแต่วันนี้ท่านได้พบกับความน่ารักกับนักร้องที่ท่านรักและนั่งรอมาตั้งแต่หลายชั่วโมงแล้วนะครับได้ข่าวว่ามานั่งรอกันตั้งแต่4 โมงเย็นนะครับน่ารักมากเลยแต่ก่อนที่จะพบกับ นักร้องในดวงใจของท่านมีพิธีกรหนุ่มรูปหล่อประจำทีมงานนะครับ ของทีมงานขอเสียงปรบมือน้องโอเลยจ้า
ขอเสียงแฟนคลับไรอันหน่อยแล้ว สวัสดีนะครับครอบครัวกาดบัณฑิตทุกคนเลยนะฮะ ถือว่าวันนี้ เอาเก็บเสียงไว้ให้ไรอันบ้างนะฮะ เลยครับวันนี้ครับพวกเราทีมงานทีสตาร์โปรโมชั่นนะครับต้องขอบพระคุณไปยังพระเดชคุณพ่อและเจ้าอาวาสนะครับรวมไปถึงคณะกรรมการวัดทุกท่านเลยนะครับที่วันนี้ให้โอกาสพวกเราทีมงานโดยท่านผู้ใหญ่มานพลิ้มสงวนได้ทำการแสดง แล้วก็ให้การศิลปินหนุ่ม ซึ่งถือว่าตอนนี้กำลังมาแรงเมื่อวานนี้มีใครได้โหวตให้น้องไลอันไหมฮะขอเสียงคนโหวตให้น้องไลอันหน่อยแล้ว นี่เป็นไงเขาเรียกศิลปินในดวงใจ นะครับผมศิลปินในดวงใจ ผู้มีเกียรติครับผมไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับณช่วงการต่อจากนี้ไปครับศิลปินที่ท่านรอคอย ลูกชายแห่งชาติพร้อมแล้วที่จะให้พี่น้องได้ฟังบทเพลงเพราะๆที่ท่านชื่นชอบและที่ท่านขอกันเอาไว้ ศิลปินหนุ่มท่านนี้กว่าจะมาถึง บัลลังก์แห่งดวงดาวของลูกทุ่งในปัจจุบันนี้ เขาฝ่าฟัน มาตั้งแต่การประกวดตั้งแต่หนุ่มแต่น้อย จนมาถึงรายการล่าสุดที่ให้โอกาสกับศิลปินหนุ่มท่านนี้ ก็คือรายการไม่หมดหนี้ เขาฝ่าฟัน สู้กับผู้ท้าชิงถึง200 คน จนได้แชมป์200 สมัย แล้วด้วยน้ำใจอันดีงามบอกลาตำแหน่งแชมป์ด้วยความสง่างามอย่างเป็นทางการกับรายการไม่หมดหนี้ และได้การต้อนรับจากบริษัทยุ้งข้าวเรคคอร์ดให้สร้างผลงานเพลงอันโด่งดังอยู่ในขณะนี้ เขา เกิดมา เพื่อผ้านั่นเองปัดเศษหนุ่มกรรชัย แล้วก็ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเสียงปรบมือต้อนรับไรอันกาดบัณฑิตครับท่าน
รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปั๊บเพียวรับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ